สวัสดีค่ะ น้องลูกปัดจากบริษัท ktndevelop นะคะ บริษัทของเรารับออกแบบดูแลและโปรโมทเว็บไซต์ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Google YouTube Facebook และ Line OA นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะน้องลูกปัดจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง SEO Image ค่ะ หรือการทำให้ Image หรือว่ารูปภาพของคุณเนี่ยไปปรากฏบนหน้าหนึ่งของ Google นั่นเองค่ะ และซึ่งเจ้าตัว SEO Image เนี่ยนะคะจะช่วยทำให้เพิ่มปริมาณผู้เข้าชมเว็บไซต์ของคุณเนี่ยได้ถึง 70%เลยล่ะค่ะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะคะก็จะค้นหาคุณเนี่ยจาก Google นั่นเองค่ะ และลูกค้านะคะจะเลือกหาร้านค้าที่มีสินค้าที่ปรากฏอยู่บนการค้นหาของ Google อีกด้วยล่ะค่ะ และถ้าหากสินค้าชิ้นใดนะคะ มีผลปรากฏอยู่บน Google เนี่ยก็จะมีปริมาณการเข้าชมเนี่ยเยอะมากขึ้นค่ะ และยังส่งผลให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักและน่าเชื่อถือตามไปด้วยค่ะ และวิธีการทำ SEO รูปภาพให้ติดหน้าหนึ่งของ Google นะคะมี 3 ขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ ข้อ1นะคะก็คือการ submit sitemap ค่ะ และสิ่งแรกที่คุณต้องทำนะคะก็คือการทำให้ Google เนี่ยรู้ว่าเว็บไซต์ของคุณเนี่ยมีรูปภาพอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าการที่จะแสดงข้อมูลบน Google Image Search ได้นั้นนะคะ Google เนี่ยจะต้องรู้ก่อนว่าเว็บไซต์ของคุณมีรูปภาพจำนวนเท่าไหร่ และรูปภาพเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างค่ะ ข้อที่ 2 เลยนะคะ การปรับแต่งรูปภาพ หลังจากที่เจ้าตัว Google เนี่ยนะคะสามารถรู้ได้แล้วว่าเว็บไซต์ของคุณเนี่ยมีรูปภาพอะไรบ้าง หรือว่ามีรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ คุณก็ต้องทำรูปภาพเพื่อไปปรากฏอยู่บน Google Image Search นั่นเองค่ะ แต่ปัญหาส่วนใหญ่เลยคือรูปภาพอาจไม่สวยงาม ไม่ตรงกับเนื้อหา หรือว่าไม่ใช่รูปภาพที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือคุณเนี่ยจะต้องตั้งชื่อไฟล์รูปภาพเป็น keyword ตามที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนการตรวจสอบใน Google Search Console นั่นเองค่ะ ให้คุณตรวจสอบว่ามีจำนวนรูปภาพที่ถูกส่งข้อมูล และจัดทำดัชนีเท่าไหร่ แต่ถ้าหากมีจำนวนการจำกัดดัชนีที่พอสมควรนะคะก็แปลว่าเจ้าตัว Google เนี่ยสามารถเข้ามาเก็บข้อมูลในเว็บไซต์ของคุณได้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะน้องลูกปัดเนี่ยก็ได้บอกวิธีการทำ SEO Image เป็นที่เรียบร้อยแล้วหวังว่าทุกคนเนี่ยจะไปลองทำกันตามได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปต่อไปของน้องลูกปัดเลยว่าจะมีข้อมูลดีๆ หรือว่ามีสาระดีๆอะไรเนี่ยมานำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมรับฟังกันอีกบ้างค่ะสำหรับวันนี้น้องลูกปัดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ พร้อมคอนเซ็ปต์ที่ว่า KTN We Grow Together ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ